มันเยอะเลย โดน เยอะเลยเยอะเลย ป๊อป ป๊อป
ข้างบนข้างบนโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราเลี้ยงพร้อมกันนะเดี๋ยวมันขึ้น
เอามันวิ่งมายิงพร้อมกัน
เดี๋ยวมันขึ้น
ได้ได้ได้ ขวามือขวามือขวามือ ผมฮิวแป๊บล่วงปะมันล่วงบ้างปะ
เหมือนไม่ร่วง
ล้มคนหนึ่ง ถึงตรงนู้นเลย
ป๊อปป๊อป
ข้างบนล้มไปยัง
เหมือนไม่ล้ม
ลม
เมื่อมัน
เจ็บมาก
นั่นเพื่อนแล้ว
นี่
อยู่ไหนฮะอยู่ฝั่งข้างหน้าเลยเหรอ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ได้ได้ฮะฮิวก่อนฮิวก่อน
เอายิงเลยโอ้
อยู่นะผมอยู่นะผมอยู่นะผม ขวามือขวามือขวามือทางนี้ทางนี้ทางนี้
เมื่อกี้ มันเข้าไปนู้นอ่ะไม่ยิง
โอ้
ไม่มีปืนกลอ่ะ
ไม่มีปืนกล ล่วงครับล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง อีกตัวนึงตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ผมมาแล้ว เอ้ยมันปืนยิงทีละนัดเอาเลยครับปืนยิงทีละนัด
จัดให้ร่วงก่อนจัดให้ร่วงก่อนเดี๋ยวมันไปฮิวเพื่อน
มันชุบมันชุบมันชุบมาเลยมาเลยมาเลยมันชุบมันชุบ สวย
โอเค
หมดแล้ว
มันติดกับแถวนู้นอะ
อ๋อ อยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น หัวฝั่งโน้น
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
อยู่ข้างในใช่ไหม
อยู่ข้างในอยู่ข้างในฮะ
อยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โหทันมีน้ำหมด
ใครยิง
ผมร่วงนะ
ไม่ปิงด้วยถ้าเห็นศัตรูอยู่ตรงไหน
ยาผมไม่มีเลย
ชุบ เดี๋ยวให้
ระวังมันอ้อมหลังนะ
ระวังระวังมันกำลังไป
ผมครับ
มันเข้าไปฝั่งซ้ายนะ
อยู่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 
โดนนั้นหนึ่งครับโดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่ง อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนอยู่ก่อนเอ้ยมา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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ยิงคมยิงคม เฮ้ยมันอยู่เนี่ย อือหือ เกาะมันแตกเกาะมันแตก
เหมือนมันโดน third ป่ะมันโดน third
โดนเติร์ดใช่
มันโดน third มันโดน third เราถอยครับเราถอยเราถอยเราถอยก่อนเราถอยก่อน
ถอยไปเลยถอยไปเลยไม่ต้องห่วงผม
ล้มล้มล้ม เวทไปไหนกันบ้างอะ
ผมก็บารอนฮัน
เห็นขาตั้งนึกว่าคน ตึกนี้ไม่ควรอยู่อะจะรู้อะไรไหมไม่รู้ก็ไป เฮ้ย
โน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 
หน้าคนมา
โอเคโอเคโอเค มันน่าจะสโมกเราวิ่งซ้าย
ใช่ใช่ ระวังมันไปเข้าซ้ายมันอ้อมซ้ายขวานะระวัง
มันอ้อมหลังแล้วมันอ้อมหลังแล้ว
ถอยมาก่อนถอยมากำลังไปกำลังไป
แตกคอเลสเตอร์ มีระเบิดปลามันเลยพี่
ถอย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 
ถึงบอก
ตาย
มันก่อหนัก
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
หมดละของ
กระดึบมาครับกระดึบมา
ดูมุม
มันก็ชุบมันก็ชุบเหมือนกัน
ชุบอยู่นี่
ระวังระวัง
งั้นผมชุบนะฝากดูที
มีระเบิดไหมไม่ได้เอาระเบิดมาโอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวชุบเสร็จแล้วขึ้นบน
โอเคโอเคผมได้ยินเสียงมันฮิวเสร็จ มามามาขึ้นขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นไปเลยหนีเลยก็ได้
แล้วดักยิงตรงข้างหน้าเนี่ยดักยิงตรงข้างหน้าเนี่ย ดักยิงตรงนี้เลย อย่าให้มันขึ้นมา ยิงอะไรยิงอะไร
เออผมยิงโดนยิงโดน
เอ้ยมีคนเปิด มีคนออกแล้วตรงเนี้ย
คนกำลังออก
ใช่ เอาไงจะปะทะเลยเปล่า
โอเคครับโอเคงานอะไรก็ได้ฮะ เราอยู่ที่สูงกว่าได้เปรียบ
แต่ว่าถ้ามันเข้าเปิดแล้ว
เปิดยังอะ เปิดแล้วเปิดแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> เซ็ง นู่นอะขึ้นบน
แล้ว
ผมลงไปเรียกให้
เพราะว่าถ้าปิด
โอ้มีศพตรงนี้ฮะ
แล้วเข้าไม่ได้
ที่เรียกเหมือนเป็นสมบัติ
อ๋อมันลงแล้วมันยังเปิดได้เหรอ
เปิดได้เปิดได้
ได้ครับได้เรื่อยๆเลย
เหรออ๋อจน
ได้กว่าจะปิด
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว ผมนึกว่า ถ้ามีคนลงแล้วก็จะเข้าไม่ได้
ได้เรื่อยๆเลย
เข้าใจผิด นี่ก็โอเค
ก็บี
รูทเอา EXP ปะ
quest ไม่เสร็จอะหาหมวกไม่เจอ
อืม